เครื่องพรวนดิน Tazawa 650 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 7 แรงม้า 1 สูบ 4 จังหวะ มาพร้อมกรองอากาศแบบยาวและแบบสั้น 2 ชั้น ป้องกันฝุ่น ละอองดิน เศษหินทรายเข้าสู่ตัวเครื่อง เพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น การหมุนใช้งานได้ 180 องศา สามารถปรับทิศทางการใช้งานได้ตามความต้องการ สำหรับการพรวนดินและการสาดยกร่อง ใช้งานง่าย พร้อมลุยทุกพื้นที่ เพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ใช้งานมือใหม่และมืออาชีพ Tazawa 650 มีล้อช่วยพยุง เคลื่อนย้ายสะดวก ช่วยทุ่นแรง ประหยัดน้ำมัน กันสาดปรับระดับ 90 องศา ช่วยกันการกระจายของเศษวัสดุที่เกิดจากการหมุนของใบพรวน เครื่องพรวนดินอเนกประสงค์ Tazawa 650 มาพร้อมกับล้อเหล็ก ล้อใบสาดดิน และใบพรวนอีก 9 รูปแบบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นดิน แฮนด์ปรับระดับสูงต่ำ เพิ่มความสะดวกสบายตามความสูงของผู้ใช้งาน Tazawa 650 ใช้งานง่ายทั้งพื้นที่แคบและพื้นที่กว้าง จะพรวนดิน ยกร่อง เปิดร่อง ก็สามารถผ่อนการทำงานหนักๆ ให้เป็นงานเบาๆ ได้อย่างง่ายดาย และยังประหยัดแรงขึ้นได้อีกขั้นกับฟังก์ชันการเดินเครื่องเองอัตโนมัติ